เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับความรู้สึกของผู้กำกับ แล้วก็นักแสดงกันสักนิดหนึ่งดีกว่าด้านบนเวทีดีไหมฮะ เอาละครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวผมต้องขอเชิญนะครับท่านแรกครับกับผู้กำกับของเราครับด้านบนเวทีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับพี่ไม้คณชริตโชติกิจกดาโสพลผู้กำกับของเราครับ สวัสดีครับพี่ไม้ครับ ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมาอีกหนึ่งคนครับกับเจมส์ภูริพัฒน์ นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับเอมมี่สะทอนครับ นิกคุณาทิพย์นี่มาพร้อมกันเลยทีเดียว แล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับกับอัพภูมิพัฒน์ และคนสุดท้ายไม่ท้ายสุดครับภูวินภูวิน ขอเสียงปรบมือกับทุกคนด้านบนเวทีสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับ สวัสดีนะคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหมากัน
สวัสดีครับ
ครบเลยทีเดียวนะครับแหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเริ่มที่
ครับ
พี่ไม้ก่อนแล้วกันเป็นไงบ้างครับวันนี้มีของขลังติดไม้ติดมืออะไรบ้างครับบ้างไหมฮะ
ครับ ตอนแรกว่าจะเอามาครับจะมาฝากนิคุณาทิพย์ลืม
เห็นว่าตอนถ่ายนี่หลอกน้องว่าเป็นพงเป็นพ็อปให้ติดตัวกันไว้หมดเลย
ก็ นิดนึง
ใช่ไหมนิดนึงใช่ไหมแต่ว่าต้องมีของอยู่เหมือนกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับอีกสักครู่หนึ่งเราจะได้รับชมกันแล้วครับตั้งแต่เราเริ่มต้นในการทำงานวันแรกจนถึงวันนี้ครับ
ใช่ ใช่ครับ
ที่มีอะไรอยากจะบอกกับทุกคนที่ทำให้เกิดภาพยนตร์ของเราในครั้งนี้บ้างฮะ
ก็ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะได้ชมกันแล้วครับก็ตื่นเต้นนะครับที่หนังจะได้ฉายแล้ว
ครับผม
แล้วก็สิ่งที่พวกเราตั้งใจทั้งหมดมันจะออกสู่สายตาประชาชนในวันที่เก้าข้างหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ให้กับสื่อมวลชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ชมก่อนยังไงก็ฝากด้วยนะครับหุ่นพยนต์ครับ
อืม ครับ อืม นี่นะครับอ่ะนี่คือผู้กำกับของเราฝากไว้แล้วแล้วก็โอ้โหอย่างที่บอกแล้วนะครับว่าการทำงานก็ยาวนานเนาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่ต่างๆค่อนข้างที่จะลำบากเลยทีเดียว
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวเราจะได้ทราบกันอย่างแน่นอนวันนี้เป็นรอบกาล่าด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่าในโรงภาพยนตร์ก็คือวันที่เก้านั่นเองครับแต่ว่าอยากจะให้เรานักแสดงของเราครับช่วยกันแบบว่าบอกเล่าความรู้สึกหรือช่วยกันฝากสักนิดหนึ่งละกันเผื่อว่าบางคนอาจจะมีบัตรในรอบนี้แล้วหรือบางคนกำลังจะตัดสินใจหรือว่ารอชมแล้ววันที่เก้านี้ครั้งนี้มีอะไรอยากจะฝากกับภาพยนตร์ของเราในเรื่องนี้บ้างครับเริ่มจากเจมส์ก่อนเลยแล้วกันครับ
ก็เป็นหนังผีเรื่องหนึ่งนะครับของไฟตาที่ตั้งใจทำนะครับยังไงอยากให้
อืม
คนไทยครับที่ชอบหนังผีหรือว่าอาจจะไม่ไม่ชอบก็อยากให้ลองเปิดใจดูครับเรื่องนี้ก็เป็นหนังผีเรื่องหนึ่งที่
อืม
ดูจบแล้วน่าจะรักเรื่องนี้แน่นอนครับ
จริงเลยฮะจะต้องไปรีบไปหาหุ่นพยนต์มาบูชาไหมฮะ
ต้องถามมิกครับเรื่องนี้
เอาเหรออ่ะงั้นเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวถามแน่นอนอ่ะงั้นคนต่อไปครับเชิญน้องเอมี่ได้เลยครับฝากสักนิดหนึ่งเชิญชวนทุกคนที่รับชมทางไลฟ์รวมไปถึงใครที่ชมอยู่ทางบ้านและที่นี่ด้วยครับ
ค่ะไม่ว่าที่ใครจะเชื่อเรื่องผีหรือว่าไม่เชื่อนะคะ ก็อยากให้แนะนำนะคะมาดูเรื่องหุ่นพยนต์กันค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็จะพาทุกๆคนนะคะ เหมือนให้เป็นนักแสดงเองเลยค่ะ แล้วก็คิดว่าเป็นหนังผีที่คนไทยรอคอยแน่นอนค่ะเรื่องนี้
โอ้โหนะฮะจากตัวอย่างแล้วน้องเอมี่นี่ก็ สุดยอดเหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองครับมาอีกหนึ่งคนครับมิกครับน่าจะเป็น
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญในด้านของขลังเลยหรือเปล่าจากที่เจมบอกแล้วเป็นไงบ้างครับเรื่องนี้อยากจะฝากให้กับคนที่รู้จักเรื่องหุ่นพยนต์หรือว่าเชื่อหรือไม่เชื่อเข้าไปดูยังไงบ้างฮะ
ครับผม ครับก็หลาย ๆ คนอาจจะเคยได้ยิน หรือว่าไม่เคยได้ยินคำว่าหุ่นพยนต์นะก็อยากให้ไปดูเรื่องนี้นะฮะว่าหุ่นพยนต์เนี่ยมันคืออะไรครับผม
ครับ อืม
ครับ
นะฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนเนาะ
สนุกแน่นอนครับผมน่ากลัวมาก ๆ ครับผม
อ่านะฮะขอบคุณมากเลยนะครับอ่ะอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับอัพครับเชิญเลยครับ
ก็ขอฝากเรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าดูในโรงยังไงก็ได้อรรถรสกว่าทั้งภาพทั้งเสียงยิ่งคอหนังผีแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ควรพลาดจริงๆครับผมส่วนใครที่กลัวไม่เป็นไรหาเพื่อนไปดูได้นะครับผม่
นี นะฮะ
ก็จะได้อาจจะกลัวกับเพื่อนแทนอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็บอกเลยว่าอะไรที่คุณคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่เสมอไปในเรื่องเรื่องนี้
นี่นะครับอะไรคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่ก็ได้เอาล่ะน่าสนใจอีกแล้วอีกหนึ่งคนแล้วกันนะครับงั้นก่อนจะฝากถามนิดนึงครับวันนี้มากี่พีครับ
วันนี้อะไรนะครับ
วันนี้มากี่พีครับ
อี พี คืออะไรครับผม
มากี่คนครับพีพีพีเดียวครับพีภูวินเดียวป่ะครับวันนี้
อ๋อ เออไม่รู้อีกพีหนึ่งมาหรือเปล่าครับผมแต่น่าจะมาได้แหละครับ
อ่า นะฮะฝากนิดนึงแล้วกันครับว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรเชิญชวนแฟนๆของเราเข้าไปรับชมในโรงภาพยนตร์สักนิดนึงครับ
ครับผมเรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทีมงานทุกคนตั้งใจแล้วก็ทุกคนพยายามอย่างที่สุดนะครับบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณเชื่อก็อาจจะไม่จริงฝากด้วยครับ
นี่ครับอ่ะขอเสียงปรบมือกับนักแสดงของเราก่อนสักทีหนึ่งฮะ และสุดท้ายเลยนะครับพี่ไมค์ครับเป็นตัวแทนทีมงานแล้วกันครับช่วยฝากภาพยนตร์ในเรื่องนี้ครับให้กับแฟนๆคอหนังผีอยู่แล้วหนังสยองขวัญอยู่แล้วนะฮะให้เข้ามารับชมในโรงภาพยนตร์สักนิดหนึ่งครับ
ครับก็อยากฝากผลงานภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ด้วยนะครับ เพราะว่า ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนคือเราทุ่มเทกันแบบสุดพลังเลยเพื่อกับภาพยนตร์เรื่องนี้อะไรเงี้ยเพื่อจะให้ทุกคนได้อรรถรสในการชมภาพยนตร์หนังผีสักเรื่องหนึ่ง
อืม
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันที่ เก้า นี้เข้าแล้วเข้าฉายแล้วทั่วประเทศก็อยากฝากให้ไปชมกันนะครับภาพยนตร์เรื่องหุ่นพยนต์ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอขอบคุณมากเลยนะครับและนี่คือเหล่าผู้กำกับแล้วก็นักแสดงของเรานั่นเองแต่อย่างที่ผมบอกแล้วนะครับว่านอกเหนือนักแสดงนำนะครับผู้กำกับของเราครับเรายังมีอีกหลากหลายกำลังใจเลยทีเดียวนะครับกับนักแสดงของเราอีกหลากหลายท่านเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยกันปั้นปลุกปลุกความสยองในครั้งนี้ครับขอเชิญเพิ่มเติมเลยแล้วกันนะพี่ป๊อปสุริยาครับ คุณปราดปารวีเอ็ดดี้เฮงครับ ตาโจ้บรรณวิทย์ยูโรวัชรชิตครับ แบงค์ ณัฐวัฒน์ครับ เต้นจตุรวิทย์และแบงค์พงศกร นะฮะขอเชิญนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นทีมนักแสดงของเราเช่นเดียวกันนะครับ ที่จะ เข้ามานะฮะให้ทุกท่านเนี่ยได้ใกล้ชิดได้เจอกันด้วยพร้อมๆกันแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะเดี๋ยวเราขอเชิญทุกคนนะครับขึ้นมาถ่ายรูปพร้อมกันร่วมกันก่อนสักเล็กน้อยนะครับแหมต้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าสิ่งที่คุณคิดว่าคุณเห็นไปแล้วครับใน ตัวอย่างของภาพยนตร์นะครับ แล้วก็คุณคิดว่าเอ๊ะเนื้อเรื่องจะ เป็นไปตามที่เราคิดหรือเปล่าบางคนชอบคิดว่าโอ้โห ดูตัวอย่างไปแล้วนะครับกลัวว่าจะทราบไปหมดแล้วทุกเรื่องผมบอกเลยอย่างที่น้องอัพก็พูดแล้วนะครับหรือว่าภูวินทร์ก็บอกแล้วว่า สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราคิดก็ได้เพราะฉะนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปครับ ไม่นานเกินรอครับอึดใจเดียวเท่านั้นเราจะได้รับชมนะในรอบกาล่าพรีเมียร์พร้อมๆกันนั่นเอง เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามอง กล้องบริเวณด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วก็ให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับเก็บภาพสักเล็กน้อยนะฮะกับเหล่านักแสดงของเรานั่นเองครับจริงนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหัวสถานที่การถ่ายทำนะฮะหรือว่าเรื่องราวบทต่างๆนั่นเองครับอ่ะคลิกไลค์นิดนึง นะครับใครที่กำลังรับชมผ่านทาง live streaming ของเราเช่นเดียวกันนะ นักแสดงกดไลค์แล้วฝากกดไลค์แล้วแชร์ให้ด้วยนะครับแต่ว่า วันนี้นะครับนอกเหนือจาก